ค่ะ วันนี้อาจารย์คิดว่าภาพรวมวันนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
นะครับสำหรับการแข่งขันกีฬาจานร่อนนะครับก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกครับที่จัดการแข่งขันนะครับก็โรงเรียนวัดราชาครับเป็นโรงเรียนน้องใหม่ซึ่งเข้ามาในครั้งนี้ครับภาพรวมนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับโดยเฉพาะระบบการจัดการแข่งขันนะครับสถานที่จอดรถนะครับกว้างนะครับแล้วก็สนามแข่งขันพร้อมนะครับและที่สำคัญนะครับไปมาหลายที่นะครับไม่เคยเห็นนะครับการจัดการแข่งขันที่ไหนที่มีอาหารเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับได้ทานอาหารว่างแล้วก็อาหารเที่ยงเนี่ยซึ่งโค้ชก็จะได้เบาแรงหน่อยนะครับเพราะปกติโค้ชก็จะต้องออกให้เด็กแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ก็ถือว่าช่วยๆกันแต่ว่าที่นี่ครับดีมากครับกีฬาจานร่อนมีอาหารเลี้ยงเด็กแล้วก็มีอาหารกลางวันด้วยแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็ดูแลดีนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วขออยากให้จัดอย่างนี้ทุกปีนะครับขอให้จัดทุกปีครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้พี่มาเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ทีมไหนต้องต้องเชียร์ทีมลูกเราสิคะวัดราชา
วัดราชาใช่ไหมครับ แล้วความรู้สึกที่เห็นลูกเราเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่ค่ะพอดีเขาชอบบอลด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย ยังยังไม่ได้เห็นเดินเลยนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ดู
โอเค ครับ ขอให้ชนะนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าน้องชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเด็กชายอาลีปินับมาครับ
แล้วน้องล่ะคะ
ชื่อปรัชญาครับ
รู้สึกยังไงคะที่ตัวเองได้แชมป์วันนี้
โอ้ดีใจมากๆครับเป็นครั้งแรกที่ได้แชมป์แห่งประเทศไทยครับ รู้สึกว่าดีใจมากๆครับ
แชมป์นี้ก็เหมาะสมที่เราฝึกฝนมาหนักพอแล้วครับ
แล้วจะเอาประสบการณ์ครั้งนี้ไปพัฒนาต่อเรื่อยๆไหมคะ
นะครับเราก็จะเห็นข้อผิดพลาดของทีมของผมก็จะไปพัฒนาต่อครับ
ปีหน้าวางแผนจะเอาแชมป์อีกไหมเนี่ย
เอาอีกครับ
เอาทุกแชมป์ครับ
เอาทุกแชมป์ครับ
โอ้ยสู้ๆนะคะทุกคน
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์นะคะ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นกับเด็กๆครับที่มีที่เขาได้มีเวทีในการแข่งขันครับแล้วก็เป็นกีฬาใหม่ๆด้วย
แล้ววันนี้อาจารย์คาดอาจารย์คาดหวังอะไรไว้บ้าง
ก็อยากจะเห็นเด็กๆทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับก็การแพ้ชนะมันเป็นเรื่องของกีฬาอยู่แล้วนะครับก็ให้เขาแสดงสิ่งที่เขาฝึกซ้อมมาให้ดีที่สุดเท่านั้นเองครับ
วันนี้น้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาแข่ง
ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกครับ
แล้วน้องมาจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ย
เอ่อชลประทานสงเคราะห์ครับ
น้องคาดหวังอะไรในทีมเราไหม
ก็ก็คาดหวังว่าจะขอแค่ติดหนึ่งในสี่ก็พอครับ
แล้ว น้องคิดว่าทีมน้องพร้อมแค่ไหน
ก็เต็มที่ครับกับการฝึก ตลอดเวลาหนึ่งเดือนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะเป็นไปได้ เอา อ่าครับสวยสวยจริงๆ เฮ้ยสนุกครับคู่แข่งปีนี้สนุกจริงๆนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้อง